สวัสดีครับ อาจารย์ชื่อแพทย์แผนไทยคมสันนามสกุลทินกรและมีนาอยุธยาต่อท้ายนะครับอาจารย์เป็นหมอนะอาจารย์ไม่ได้เป็นกุ๊กแต่วันนี้ต้องมาเป็นกุ๊ก
ครับ ครับ
และคนนี้ชื่อ
แพทย์แผนไทยประยุกต์รัชพงศ์วิบูลย์เตโชกิจครับ
แล้วถ้าเผื่อจะให้หมอมาเป็นกุ๊กถามว่าหมอมาเป็นกุ๊กได้ไหมได้
เป็นได้ครับ
แต่สิ่งที่จะได้เกินกว่าสิ่งที่หมอมาเป็นกุ๊กคือแล้วอาหารมันเป็นยาได้ยังไงอ่ะ
อาหารเป็นยาเพราะว่าหมอทำไง
เออเห็นไหมอาหารเป็นยาเพราะหมอทำโอ้หมอแต่งเก่งมากเลย
อ่าครับผม ครับ
เพราะหมอเป็นหมอพอหมอไปทำอาหารอาหารที่หมอทำก็เลยเป็นยาเพราะหมอเป็นหมอไง
ครับผม ครับใช่ครับ
จริงๆไม่ใช่ส่วนหนึ่งอ่ะมันก็คือเราก็รู้วิชาโภชนาการศาสตร์ในการแพทย์แผนไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีด้วยนะวิชาโภชนาการศาสตร์ในการแพทย์แผนไทยเพราะในการแพทย์แผนไทยเราบอกว่าเราไม่ได้รักษาคนป่วยอย่างเดียวเราไม่ให้ คนไข้เขาเรียกอะไรนะแสลงไปกินอาหารแสลง
ครับแสลงกับ อ่าใช่ครับ
แล้วคำว่าไปกินอาหารแสลงของเราไม่ได้หมายหมายถึงแค่อาหารนะ
ครับ
เรามี
มีครับ
มีสี่แสลง
ครับผม
หนึ่งแสลงรูปธาตุดิน
ดินใช่ครับ
สองน้ำสามลมสี่ไฟ
ครับ
เรามีแสลงตั้งสี่แสลงเราไม่ได้มีแสลงแค่อาหารอย่างเดียว ก่อนที่จะทำอาหาร ก็ต้องให้ความรู้ว่า
ครับ
ในการแพทย์แผนไทยอาหารมันเป็นยาได้อย่างไร
ครับ
หมออันนี้รสอะไร
รส เปรี้ยวครับ
รสเปรี้ยวหมอไทยบอกว่ารสเปรี้ยวมีสรรพคุณอะไร
ครับ แก้เสมหะแก้ธาตุน้ำ
แก้เสมหะเห็นไหมหมอเอาภาษาง่ายๆนี่กระเทียมกระเทียมมีรสอะไร
รสร้อนครับ
รสร้อนช่วยเรื่องอะไร
นี่แก้ลม
แก้ลม น้ำตาลมีรสหวานช่วยเรื่อง
หวาน บำรุง
พลังงานให้พลังงาน
อ่าใช่บำรุงครับผม
เอาต่อไปหอมแดง
ครับ
มีรส
ร้อนครับ
หมอมองกล้องมองพี่ปานารสร้อนสรรพคุณ
รสร้อนครับผม รสรสร้อนสรรพคุณขับลมเหมือนกันครับ
กะปิมีรส
เค็มครับ
เค็มเค็มหมอไทยบอกว่า
แก้เสมหะอ่า
มันมันมันซึมไปทางผิวหนังได้
ผิวหนังครับผม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่มะเขือแตงกวาเนี่ยหมอไทยบอกว่ามันคือยาทั้งหมด
ครับ
แล้วในการแพทย์แผนไทยเราบอกว่าอาหารเป็นยาได้โดยส่วนประกอบที่มาทำอาหาร
ครับ
โดยคิดตามรสของมันไม่ได้คิดตาม สรรพคุณของมัน
ครับผม
หมอไทยมีวิธีคิดแบบนี้เช่น ถ้าเผื่อว่าเจ็บคอเราก็บอกไปกินเปรี้ยวๆสิ
ครับ
ถ้า มีลมเยอะๆเราก็บอกไปกินอะไรร้อนๆสิ
อ่า อืมใช่ครับกระเทียมอย่างนี้
เช่นถ้าเผื่อเป็นภูมิแพ้เราก็บอกไปกินอะไรเปรี้ยวๆสิ
ครับผม
นี่เราบอกอย่างนี้เช่นต่อมไทรอยด์อักเสบเราก็บอกไปกินอะไรที่เย็นๆสิ
อะไรที่ เย็นๆขมๆครับ
ที่ขมๆสิ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการแพทย์แผนไทยเนี่ย เราเราดูที่รสของสิ่งนั้นไม่ได้ดูที่สรรพคุณของสิ่งนั้น
ครับ
เพราะเราบอกว่ารู้รส เราจะรู้สรรพคุณ
รู้ สรรพคุณ
และในการแพทย์ในการแพทย์แผนไทยเราบอกว่าโรคโรคทั้งใบนี้มีกี่รสครับ
ครับ มีเก้ารสครับ
อ่านประกอบไปด้วย
ฝาดหวานมันเค็ม
เปรี้ยวขม
เปรี้ยวขมเมาเบื่อแล้วก็รสร้อนแล้วก็หอมเย็นใช่ครับผม
ร้อน และเย็น และเราบอกอีกว่าเมื่อมีรสมันก็มีสรรพคุณครับ
ครับ
อาจารย์ อาจารย์จะบอกว่าฝาด สรรพคุณคือ
สมานครับ
ฝาดสมานปิดสิ่งที่เปิดหวาน
บำรุงเนื้อครับ
มัน
มันบำรุงเอ็น
ฝาดหวานมันเค็ม
ครับเค็ม
แทรกเข้าผิวฝาดหวานมันเค็มเปรี้ยว
ใช่ครับผม เปรี้ยวแก้เสมหะ
เข้าทางน้ำ
ครับผม
ฝาดหวานมันเค็มเปรี้ยวขม
ขม
ไปทางไฟ
แก้ความร้อนอ่าใช่ครับผม
ฝาดหวานมันเค็มเปรี้ยวขมเมาเบื่อแก้ทางพิษ
แก้พิษใช่ครับ
อะไรรสร้อนเข้าทางลม
ร้อนแก้ลม ครับผม
รสหอมเย็นเข้าทางใจ
ครับผม
สรุปให้ฟังนะพี่ปานาอาเราเรารู้รส เราจะรู้สรรพคุณเราบอกว่าฝาดสมานหวานเข้าเนื้อ
ครับ
เค็มเข้าผิว
ครับ
ฝาดหวานมัน
เค็ม
มันเข้าเส้น
ใช่ครับผม
ฝาดหวานมันเค็มสี่รสเนี่ยเราบอกว่าเข้าธาตุดิน
เค็ม ครับ
เปรี้ยวเข้าน้ำ
ครับ
ขมเข้าไฟ
ขมเข้าไฟ
ร้อนเข้าลมเมาเบื่อเข้าพิษหอมเย็นเข้าใจ
ครับ
เราบอกว่าเมื่อเรารู้รสเราจึงรู้สรรพคุณ
ใช่ครับ
แต่มันก็มีปัญหาอีก
ครับ
อย่างแกงเขียวหวานหนึ่งหม้อใช้กี่รส
โห
โอ้โหเพียบเลย
ใช่ครับ
แต่เวลาแกงเขียวหวานแกงเสร็จออกมาแล้วเหลือกี่รส
รสเดียวครับ
รส รสร้อนครับ
ครับ
แล้วเราบอกว่าอาหารทุกชนิดบนโลกใบนี้มีแค่สามรสประกอบไปด้วยหนึ่งรส
รสร้อนครับผม
สอง
รสเย็นครับ
สาม
แล้วก็รสสุขุมครับ
สุขุมคือไม่ร้อนกับไม่เย็นมันอยู่ตรงกลาง
ครับ ครับ
และเราก็บอกอีกว่าถ้าอาหารนั้นรสร้อนมันเข้าทาง
ทางลมครับ
ทางลมถ้าอาหารนั้นรสเย็นเข้าทาง
เข้าทางไฟ
เข้าทางไฟถ้าเผื่ออาหารนั้นรสไม่ร้อนไม่เย็นเข้าทาง น้ำ
ครับผม
เห็นไหม อาหารทั้งโลกใบนี้หมอไทยบอกว่ามีแค่สามรสไม่มีมากกว่านั้น
ครับ
คุณจะมีร้อยรสก็เรื่องของคุณแต่ของฉันมีแค่สามรสและเราบอกอีกว่ารสที่ให้จากอาหารเนี่ยให้สรรพคุณที่ต่างกัน
ครับ
ถ้าเผื่อมีอาการทางไฟเราจะให้อาหารรส
รสขมขมเย็นเย็น
เย็น
อ่า
แต่ถ้าเผื่อมีอาการทางลมเราให้อาหารรส
รสร้อน
รสร้อนถ้าเผื่อมีอาการทางน้ำเราให้อาหารรส
รสกลางๆ
รสกลางๆยกตัวอย่างเช่นโรคทางไฟโรคทางไฟก่อนนะต่อมไทรอยด์โรคทางไฟไหม
ครับ อ่า
ตัวร้อนโรคทางไฟไหม
ใช่ครับผม
ตัวลุมๆแต่ไม่มีไข้โรคทางไฟมา
ใช่ครับผม
เราจะให้อาหารรสเย็น
รสเย็นใช่ครับ
แต่ถ้าเผื่อท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดปวดหัวมึนหัวเวียนหัวหน้ามืดตาลายปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
ลม ครับ
เหน็บชาตะคริวเราจะให้อาหารรส
รสร้อนครับ
รสร้อนแต่ถ้าเผื่อเป็นภูมิแพ้ เราให้อาหารรส
กลาง
รสกลางๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาหารจึงเป็นยาด้วยแบบนี้
ๆครับ
อาหารไม่ได้เป็นยาว่าต้องเอาน้ำมะนาวไปเข้าแลบว่าประกอบไปด้วยสารสำคัญอะไรบ้างไอ้นั่นมันฝรั่ง
โอ้
แต่ถ้าเผื่อเป็นหมอไทยคนไทยเราคิดแบบนี้
ครับ
อะไรเจ๋งกว่าตอบไม่ได้แต่หมอไทยทำอย่างนี้ อย่างวันนี้เราจะทำน้ำพริกกะปิที่จะทำวันนี้มีรส
ต้อง
รสร้อนดิ
รสร้อนใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อกะปิมีไอ้เมื่อน้ำพริกกะปิมีรสร้อน
ครับ
มีเวลากินนะ ไม่ใช่นึกจะกินก็อยากจะกิน
ครับ
น้ำพริกกะปิหมอไทยบอกว่าถ้าเผื่อจะกินไม่ให้แสลงกินได้สองเวลาเวลาที่หนึ่ง
เวลาตอนเย็นๆนะผม
เวลาเย็นๆแดดล่มลมตก
ตกครับผม
เพราะมันช่วยกระจายกองลมมันลดร้อน
ครับ
สองกินเวลา
หรือไม่ก็ตื่นขึ้นมากินตอนตีสามตีสี่
หมอนั้นบ้านหมอสิที่กาญจนบุรีที่ชาวบ้านเขาไม่ทำมาหรอก อีกเวลาหนึ่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพราะลมมันจะมา
ครับผม ครับผม
เราถึงจะโขลกน้ำพริกกะปิกิน
ครับ
เราจึงไม่กินน้ำพริกกะปิให้มันแสลง
ครับ
เขาเรียกกินน้ำพริกกะปิถูกต้องตาม ตามเวลาที่ควรจะกินไม่ใช่นึกอยากจะกินก็กิน
ครับ
น้ำพริกกะปิกินได้สองเวลาหนึ่งตอนเย็น
ตอนเย็น
สองตอนฝนจะตก
ครับ
กินได้เท่านี้เพราะสองเวลานี้มันเป็นเรื่องของลมถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะกินอาหารรสร้อนเข้าไปกระจายกองลมไง
ใช่ ครับ
เราก็จะไม่จะไม่เกิดทุกขเวทนาจากการกินไง
ครับ
อ่า บ้านอาจารย์น่ะจะดูก่อนเลยว่าน้ำพริกกะปิใครจะกินบ้าง
ครับ
ถ้าคุณยายกินผักเราจะไปลวกก่อน ถ้า พ่อแม่กินก็ต้องไปลวกก่อน
ครับ
ถ้าตอนนั้นอาจารย์เด็กๆก็ยังกินผักสดได้อาจารย์ก็จะกิน แล้วน้ำพริกกะปินี่ให้เด็ดเขากินกับของดอง
ไม่เคยกิน
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ไม่เคยกินเลย
น้ำพริกกะปิเนี่ยเขากินกับหอมแดงดอง
ครับ
กระเทียมดอง ขิงดอง
อ๋อ
ส่วนบ้านอาจารย์ถ้าไม่มีปลาก็จะเป็นไข่เจียว
ครับ
แล้วน้ำพริกกะปิมันเข้าได้ดีกับต้มเกี๊ยมไอ้ต้มผักกาดดอง
กระดองครับ
ผักกาดดองมันมีรสเปรี้ยว
เปรี้ยวครับ
เห็นไหมนะแล้วมันจะพอดีกันเป๊ะๆแล้วมันก็มีวิธีนะกินกะปิน้ำพริกกะปิอีกนะ น้ำพริกกะปิ ตักใส่ข้าว แล้ววางเครื่องเคียงเนี่ยต่างกันไป รสของแต่ละคำมันจะเหมือนกันไหม
อ๋อไม่ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ
คล้ายๆข้าวคลุกกะปิเลยครับ
ไม่เกี่ยวครับ ศาสตร์ของเราคือน้ำพริกกะปิถ้วยเดียวครับแต่เราเปลี่ยนเครื่องแนมเมื่อไหร่
ครับ
รสในแต่แต่ละคำที่เรากินเข้าไปอ่ะ
ครับ
มันจะไม่เหมือนกันสักสักคำ และนั่นก็คือศิลปะการกินของคนไทยเขาจึงมีเครื่องแนมเครื่องเคียงด้วยเหตุฉนี้
ครับผม
เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในการกินทั้งๆที่กับมันมีอย่างเดียว หมอคนไทยฉลาดไหม
ฉลาดครับ
พี่ป้าน้าอารู้ไหมเขาเขากินอย่างเงี้ย จะตำน้ำพริกกะปิครั้งต่อไปทำอย่างอาจารย์ว่า แล้วจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงก่อนที่เราจะขึ้นสวรรค์จริงๆ
ครับ
เอ้ยคำนี้ดีนะ แล้ว
ขออีกรอบได้ไหมครับ
<laughs> กินเสร็จเห็นสวรรค์ลำไร
ครับ
ก่อนที่เราจะขึ้นสวรรค์จริงๆในวันหน้า
ครับ
ไปทำกินซะจงทำกินเสียแต่วันนี้วันหน้าอาจจะสายเกินไปเพราะเดี๋ยวเขาไปวางข้างโลงแล้วเราจะไม่ได้กินเพราะฉะนั้นกินวันนี้ก็วางข้างโลงอาจารย์เห็นชอบวางกันนักแล้วให้แมวไปกิน
กินไม่ได้ อ่าใช่ครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้ไปวางกันทำไมมันอยู่ในโรงแล้วมันกินได้ที่ไหนล่ะเป็นแค่ความเชื่อซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อเอาใหม่
ใช่
มันเป็นแค่ความเชื่อซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อมันทุกเรื่อง
ครับ
เชื่อไปทุกเรื่องมันก็บ้าแล้ว
ครับ
แล้วเวลาตำน้ำพริกกะปิเขาไม่รู้จักอะไรจะใส่เขาก็ใส่นะอันนี้หมอไม่รู้หรอกเขามีวิธีใส่ กะปิเนี่ยต้องมีรสอะไรนำ มันน้ำพริกน้ำพริกต้องมีรสอะไรนำ
ต้องเผ็ด
เผ็ด
ครับ
ใครบอกว่าจะกินน้ำพริกแล้วรสหวานนำนี่กลับไปเกิดใหม่เลยถูกไหม
ครับ
เผ็ดนำ เผ็ดแล้วเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ครับ
แล้วเค็ม
เค็ม
แล้วหวานปิดท้าย
ครับ
จึงจะได้น้ำพริกรสกลมเพราะฉะนั้นมันจะมีเทคนิคการทำเวลาเราโขลกน้ำพริกเนี่ยนะเราจะเริ่มจากรสเค็มก่อน
หมายถึงว่า อ๋อเหรอครับผม
เค็มก่อน
ครับ
มันจะเค็มด้วยสองเค็มหนึ่งเค็มจากกะปิสองเค็มจากน้ำปลา
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย พอได้เค็มเราจะเอาหวานใส่ ให้ได้เค็มหวาน
ครับ
พอเค็มหวานเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะเอาเปรี้ยวใส่ จะได้
เปรี้ยว
ได้เค็ม
ติดเปรี้ยวอ่าเค็ม
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วก็หวาน
หวานแต่เวลาปรุงรสให้สับเป็นเปรี้ยว เค็ม
เค็มแล้วก็หวาน
หวาน
ครับผม
แล้วสุดท้ายจึงใส่พริก
ครับ
เพื่อให้ได้รสเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน
เผ็ด
เขามีวิธีปรุงรส ไม่ใช่กูอยากจะปรุงรสอะไรกูก็ใส่ เขามีศิลปะในการทำเนาะ รู้ไหมเนี่ยคนหลังกล้องหนูรู้ไหมเนี่ยเขาทำกันนี้น้ำพริกกะปิ ไม่รู้มีใครรู้แล้วพี่ปานาอารู้เปล่าอ่ะ บางคนอาจจะรู้แต่ส่วนใหญ่อาจารย์เชื่อว่าไม่รู้หรอกคือนึกจะใส่อยากจะปรุงรสอะไรกูก็ใส่เลย
ครับ
ไม่ใช่ที่ที่เมืองกาญจน์ทำอย่างอาจารย์ไหม
ไม่ครับ
เดี๋ยวต้องบอกแม่ใหม่นะ
ครับผม
แล้วเวลาทอดปลาทู มีเรื่องเล่าของปลาทูเนี่ยปลาทูเนี่ย ปลาทูนี่ปลาทูนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยปลาทูนึ่งมันจะมีแค่
ไม่กรอบ
มาแค่เป็นหน้า
ครับผม
หน้านี้มีปลาทู
ครับ
ถึงจะได้กินปลาทู
ครับ
ไม่ใช่ทุกวันนี้จะกินปลาทูหน้าไหนก็ได้ แต่สมัยก่อนเขามีหน้าปลาทูเพราะหน้าปลาทูมันจะมันย่อง แล้วเขาทำยังไงคนโบราณถึงจะเก็บปลาทูไว้ได้กินทั้งปีเขาทำอย่างนี้เขาเอาปลาทูไปทอดก่อนแต่ทอดพอสุก
ครับ
เสร็จแล้วเขาอัดใส่ไห อัดใส่ไหเสร็จเทน้ำมันหมูให้เต็มเต็มไหเลยนะ
ครับ
แล้วก็ปิดปากไห
ครับ
เขาถนอมอาหารถนอมปลาทูไว้กินได้ทั้งปี
ครับผม
จะเอาปลาทูจะกินใช่ไหมก็หยิบออกมาแล้วมาทอดใหม่ ก็จะได้ปลาทูสดใหม่
ครับผม
คนสมัยก่อนเขาทำกันอย่างนี้ แล้วเวลาทอดปลาทูเนี่ยคนเดี๋ยวนี้เวลาจะทอดปลาทูต้องเกรียมใช่ไหมกรอบ
ครับ
ไปกินปลากรอบเถอะอย่ามากินปลาทูเลยทำอะไรกันตลก เวลาเขาทอดปลาทูเนี่ยเขาทอดเหมือนไม่ได้ทอดเหมือนมันยังนึ่งอยู่เลย
ครับ
ทำไมเขาทำอย่างนั้นหมอ ทำไมเขาไม่กรอบก็ทอดปลาทูกรอบมึงก็ไปกินปลากรอบที่มันต้องมากินปลาทูบ้า
ครับ
ปลาทูเรากินเนื้อใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาจะทอดพอดับคาวปลาทู
ครับ
แล้วเวลาเขาทอดเสร็จนะ คนเมืองเพชรอ่ะเขาจะทอดกันแบบนี้เหมือนยังไม่ได้ทอดเลย ทำยากมากซึ่งอาจารย์ไม่รู้จะทำได้ไหมแต่เดี๋ยวจะลองทำให้ดู เริ่มต้นด้วยการทอดปลาทูให้ดู ทอดปลาทูนี่เขาก็มีวิธีทอดขั้นแรกก็ทำอย่างนี้ก่อนไม่ใช่เอาปลาทูลงกระทะเลยเขาจะทำเงี้ยแน่ ใส่ไปก่อนอย่างเงี้ย เกลี่ยให้ทั่ว เสร็จแล้วก็เลือกปลาทูมาทีละตัวเนี่ยมือนี่แหละ หยอดน้ำมันลงไปหน่อยนึง มือนะอาจารย์ใช้มือนะ เคลือบ เคลือบปลาทูด้วย น้ำมันก่อนแค่นี้เสร็จแล้วก็ เอาน้ำมันใส่กระทะน้ำมันที่ดีเพราะปลาทูอร่อยนี่น้ำมันหมูนะ แต่วันนี้อาจารย์ไม่มีเขาไม่ได้ซื้อมา เราไม่ต้องรอกระทะมันร้อนลงเลยครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ทอดไฟอ่อนๆตั้งไว้อย่างเงี้ยครับไฟอ่อนๆอาจารย์ใช้ไฟแค่นี้เอง แล้วก็ค่อยๆทอดไม่ใช่ลงทีละห้าตัว มันยุ่งอย่างเงี้ยลงทีละตัวมันถึงจะได้ เราจะล้างคาวปลาออก ทอดแค่นี้เอง ไม่ได้ทอดให้เกรียม อย่างที่อาจารย์ว่าถ้าจะทอดปลาทูให้เกรียมไปกินปลากรอบไม่ต้องมากินปลาทูทอดปลาทูทอดก็ทำกันอย่างนี้ มันฉี่ๆแล้วใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าเผื่อมีกระเทียมนะอาจารย์ก็จะใส่กระเทียมลงไปอีกเนี่ยของเม็ดเนี่ยอาจารย์ก็โยนลงไปเลยเนี่ย เนี่ย ปลาทูจะหอมไหมหมอตองอย่างเงี้ย
อ๋อหอมเลยครับ
หอมแน่นอน
ใช่ไม่น่าจะคาวด้วยครับ
ใช่ จริงแล้วถ้าเผื่อมีขิงก็ใส่ขิงนะ วันนี้อาจารย์ไม่มีขิงก็เลยใส่ปลาทูใส่กระเทียมไปก่อน แล้วถ้าเผื่อจะใส่ขิงพร้อมกระเทียมได้ไหม
ขิงพร้อมกระเทียมก็ก็ได้
ก็ได้มันไม่ผิดกติกา เนี่ยอย่านานอย่านานเพราะเราไม่ได้เอาเกรียม อย่างนี้เราเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกลับละเดี๋ยวอาจารย์จะลองกลับให้ดูนะ ไม่ไม่ไม่ครับเราลองกลับให้ดูครับนี่เห็นไหมเนี่ย น่ากินไหมหมอ น่ากินไหมหมอ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่มแล้ว เราไม่ได้เอาให้มันเกรียมมาก หางหลุดก็ช่างมันนะเอาหางทิ้งไปเอายังไงก็ไม่มีติดกระทะ เพราะอะไรรู้ป่ะหมอพี เพราะเราเคลือบน้ำมันไปที่ปลาทูแล้ว โอ้ยอาจารย์มีเทคนิคเพิ่มอีก กะปิเนาะหมอไทยก็บอกว่าบางทีมันอาจจะสกปรกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกะปิที่จะมาตำน้ำพริกเนี่ย มันคนละกะปิกับที่เอาไปตำเครื่องแกง เวลาไปซื้อกะปิต้องบอกว่าเอากะปิที่ทำน้ำพริกกะปิ
ครับ
มันจะเค็มน้อยกว่า แล้วเวลาอาจารย์ทำไอ้เตาที่ทอดปลาทูเนี่ยอาจารย์จะคั่วกะปิก่อน ใช้น้ำมันนิดเดียวครับ เราก็กะดูว่าใช้ ใช้เท่าไหร่ คั่ว หอมเลยไหมหมอ
ครับ
ได้กินยัง
ได้กินแล้วครับเนี่ยครับกินมาถึงตรงนี้เลยครับผมใช่ครับ
เนี่ย กินมาเลย เราก็คั่วไปหน่อยหนึ่งให้กะปิอย่างนี้สะอาดนะ
อืม
แล้วเวลาไปตำน้ำพริกกะปิจะหอมกว่าไหม
ครับ หอมกว่า
หอมแน่นอนครับอันนี้เป็นเทคนิคอีกครับ แล้วก็มีเทคนิคเพิ่มอีกครับ เวลาอาจารย์ทำใส่ไปเลยครับเนี่ยครับ
ใช่
ใส่กระเทียมลงไปด้วยครับ อันนี้ก็คือกะปิสำหรับไปตำน้ำพริกกะปิ เห็นไหมว่ามาดูรายการวันนี้พี่พานาอาได้เทคนิคเยอะเลย เสร็จแล้วก็ดับเตาครับแค่นี้เองครับ
คั่วแป๊บเดียวครับผม
วิธีตาม อันนี้ได้แล้วเราก็จะหยิบปลาทูไปก่อนครับหมอ
ครับ
เราก็จะลงกะปิก่อนครับ เสร็จแล้ว อันนี้ไว้เนาะ เราก็เริ่มตำเบาๆครับนี่ ครับแค่นี้พอเสร็จแล้วพอเราได้ อันนี้มันเค็มถูกไหม
เค็มครับ
เราจะปรุงหวานทันทีครับ
ก็ต้อง ครับ
ก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไปครับ นิดเดียวพอครับไม่ต้องเยอะ แล้วโขลกให้เข้ากันครับ มันก็จะมีรส
เค็มหวานแล้วครับตอนนี้
ต้องต้องทำให้ได้เค็มหวาน
ครับ
แต่เวลาทำเค็มหวานเราต้อง เค็ม
ครับ
แล้วก็หวานแต่เวลาชิมให้ได้เค็มหวาน
เค็มหวานครับผม
เดี๋ยวจะให้หมอชิมแล้วครับหมอเอาช้อนนะครับ
ได้ครับ
แค่พอเข้ากันแค่นี้เองครับ แต่แล้วเราก็จะดู เราจะชิม ไอ้ที่ที่ทำแล้วก่อนหมอชิมนะ
ครับ
ว่าได้ว่าเค็มเค็มหวานตามไหมยัง มีหวานอยู่ท้ายเค็มอยู่หน้า
หวานอีกอีกนิดหนึ่งครับผม
หวานไม่มาเลย
ใช่ครับผมหวานอีกนิดหนึ่งครับ
อ่ะเห็นไหมเราก็จะรู้ว่าหวานไม่มาพอหวานไม่มาเลยเราก็เติมเข้าไปอีกหน่อย
อีกนิดหนึ่งน่าจะได้ได้ได้แล้วครับ
อีกนิดเดียวนะ อ่า แล้วทำให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากับกะปิเราก็ไม่ต้องชิมละพอเราได้เค็มหวานแล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็ต้องใส่ ใส่กระเทียมก่อน กำหนึ่งใส่ลงไปเลย ใส่หอมแดงด้วย ครึ่งหนึ่งของกระเทียม
ครับ
แค่นี้ แล้วเราก็โขลกครับ อ้าวกระเด็นครับกระเด็นครับหยิบได้ครับ ตำไปเลยครับ ตามจนกระทั่งกระเทียมกับหอมมันแหลกอ่ะเข้าไปกับกะปิ
ครับ
แต่เมื่อกี้เค็มมาแล้วใช่ไหมหมอเค็มมาแล้วใช่ไหม
เค็มมาแล้วครับ
เค็มนำเลยนะ
เค็มนำใช่ครับผม
ทำไปเรื่อยๆครับใจเย็นครับ พอมันแหลกปั๊บ เราก็จะปรุงเปรี้ยวละครับ ไม่มีส่วนชั่งตวงวัดนะคนเอาอย่างเดียวครับนี่ ให้ได้รส เปรี้ยวเค็มหวานต้องเปรี้ยวเค็มหวานนะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็มหวาน อืม เปรี้ยวอีกนิดนึงครับผม
เอาเปรี้ยวอีกนิด
ครับผม โอเคครับผมน่าจะได้แล้ว
แล้วก็คนแล้วครับไม่ต้องไปตำแล้วครับคราวนี้ก็คนเลยครับ
ครับ
แล้วพอถึงนี้ปั๊บเราก็จะใส่เผ็ดครับ ลงไป
โอ้โห
แล้วแค่บุบพอแตกครับ
ครับ
แล้ว ต้องให้ได้รส เผ็ด เปรี้ยวเค็มหวานอยู่ท้ายครับ
เปรี้ยวเค็มหวาน เผ็ดอีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงใช่ครับ
เผ็ดอีกนิดครับเติมเลยครับ
ได้นะครับ
สรุป เราทำรสอะไรก่อนนะหมอ เค็มก่อน
เราทำเค็มก่อนครับแล้วก็หวานใช่ครับแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เผ็ด
แล้วก็หวานให้ได้เค็มหวานแล้วก็เปรี้ยว แล้วก็เผ็ดครับ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วครับน้ำพริกกะปิปลาทูทอดกินดียามแดดร่มลมตก กินดียามครึ้มฟ้าครึ้มฝน กินอาหารให้เป็นยาต้องกินแบบหมอไทยกินครับเดี๋ยว อี พี หน้าพบกันกับเมนูถัดไปครับ
เป็นไงบ้างครับสอง อี พี ที่ผ่านมา
คืออย่างนี้ต้องอธิบายก่อนนะอาจารย์ทำอะไรสำหรับ อี พี สองเนี่ยเพลินว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเขามาเชิญอาจารย์ ให้ให้ทำอาหารให้เป็นยาเพื่อให้พี่ป้าน้าอา ทั้งหลายดูมันเป็นเพจของกระทรวงเขาอะรับชม